สวัสดีครับ ผม This_is_a_toy นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิว DonZenkaiOh ครับ ครับผม อันนี้ก็เป็นงาน DX ล่าสุดนะครับ ที่มีขายตอนนี้เนาะในไทยมั้ง ในไทยจริงๆก็ยังไม่ Official หรอกนะครับ แต่ว่าก็มีคนที่เอามาขายเหมือนกัน ผมก็ไปสอยมานะครับ โดยตัวนี้เนี่ย จริงๆผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะว่าเขาถูกจัดอยู่ขบวนการไหนนะ แต่ว่าที่ทุกคนจะเห็นก็คือโลโก้ตรงนี้ใช่ไหม มันเป็นของ Donbrothers นะครับ ผมก็เลยคิดว่า เอ้ย เขาอยู่ใน Donbrothers หรือเปล่านะครับ ก็แต่ตัวหุ่นเขาอะเห็นไหม ลักษณะตรงเนี้ยมันเหมือนกับ Zenkaiger ไง คือแล้วแม้กระทั่งชื่อเขาเองก็จะเป็นเซนไคโออยู่นะครับผม เดี๋ยวมาดูกล่องกันสักหน่อยดีกว่านะครับผมนี่เห็นไหมมันจะมี อันเนี้ยผมไม่รู้เขาเรียกว่าอะไร ผมยังไม่เคยดู Zenkaiger เลยนะ มันเป็นเหรียญที่เอาไว้เล่นกับเครื่องแปลงร่างของ Zenkaiger ครับ นี่นะครับที่เขียนว่า DonZenkaiOh นะครับผม ข้างๆก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้ก็สามารถเอาไปเล่นกับ figure ได้ แต่ผมไม่มี figure นะครับ เดี๋ยวว่าจะไปหาซื้อมาอยู่เหมือนกันนะครับสำหรับ figure อีกข้างนึงก็จะบอกว่ามีเอ็นยาไรดอนนะครับ ซึ่งเป็นมอเตอร์ไซค์เนาะ แล้วก็มีจูรันทิราโน่นะครับ สองตัวนี้รวมกันก็จะกลายเป็น DonZenkaiOh ตัวนี้นะครับ ข้างหลังเป็นอะไรที่เรียบง่ายมากๆนะครับผม ไม่มีอะไรเลยจริงๆ <laughs> แล้วก็ตรงนี้นะครับถ้าผมจำไม่ผิด ตรงนี้นะครับ ในเนี้ยในกล่องเนี้ยมันจะไม่มีคู่มือที่เป็นกระดาษมาให้แล้วครับ เราต้องมาโหลดตรงนี้เป็น PDF มาดูนะครับผม ซึ่งผมโหลดมาประกอบเป็นตัวนี้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็เป็นคู่มือสีด้วยนะ ภาพสีอะครับ ดีเหมือนกัน เพราะถ้าเกิดเป็นกระดาษเนี่ยมันก็จะเป็นขาวดำใช่ไหมล่ะ อันนี้ก็จะเป็นสีมาให้นะ วิบวับมากเลย แล้วมันก็เป็นรูปของ DonZenkaiOh นะครับ ข้างล่างมีไหม ข้างล่างไม่มี ข้างล่างเป็น เอ๊ะ ดีมทอยเป็นผู้นำเข้านะครับ นี่ แสดงว่าอันนี้เป็นล็อตไทยนะ แล้วก็เจ้าตัวนี้นะครับ มันสามารถมีเสียงได้ ฉะนั้นเราต้องใช้ถ่าน LRCC 2 ก้อน แต่ว่าในตัวของจูรันทิลาโน่เนี่ยเขาก็ใส่มาให้แล้วนะครับ 2 ก้อนเนาะ แต่ว่าถ้าเวลาเราเลิกเล่นแล้วเนี่ย ถอดออกด้วยนะ เดี๋ยวมันจะเน่า แกะกล่องออกมานะครับ ก็จะได้เป็น 2 ตัวนี้นะครับสำหรับเอ็นยาไรดอนนะครับซูเปอร์ไบค์เอ็นยาไรดอนนะ แล้วก็จูรันเทราโน่นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูที่จูรันเทราโน่ก่อนละกัน เพราะว่ามันเป็นของเก่าไง แต่ว่าในกล่องนั้นมันเป็นกล่องพิเศษ มันไม่ได้กล่องพิเศษ มันเป็นกล่องรวมเว้ย คือจริงๆอ่ะ มันจะมีเอ็นยาไรดอนกล่องเดียวอ่ะ กล่องเดียวๆ เหมือนกันขายเหมือนกันนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับว่าใครจะเลือกซื้อแบบไหนเนาะ ซึ่งราคามันก็ต่างกันประมาณ เป็นพันเหมือนกันนะครับ เพราะว่าที่ผมเห็นเอ็นยาไรดอนเนี่ยก็ประมาณพันต้นๆถึงพันกลางๆนะครับ แต่ก่อนที่ผมซื้อเนี่ยก็เป็น 2,000 ต้นๆนะครับ เพราะว่าผม ถ้าวันหนึ่งผมจะเอาออกมาตั้งโชว์อะไรเงี้ยกับเซตของเขาไง แล้วเอ้ยไอ้นี่มันมีตัวเดียว ก็เลยซื้อนี่ไปก็ได้นะครับ ก็คนที่เคยดู Zenkaiger แล้วเนี่ย ก็จะรู้ว่าจูรันเทเรโน่นะครับเขาสามารถแปลงเป็นโหมดมนุษย์ได้นะครับ เป็นโหมดคนใช่ไหมล่ะ เดี๋ยวเรามา ลองแปลงเป็นโหมดคนเขาให้ดูนะครับ อันนี้ก็เป็นรอบๆตัวของจูรันเทเรโน่นะ จุดขยับอะไรก็ไม่มีสักเท่าไหร่นะครับ ก็เป็นไดโนเสาร์จุดขยับตรงนี้มีแขนเป็นแขนของตัวหุ่น ที่เป็นร่างคนเขานะครับ ขาขยับได้แต่ว่าถ้าเรากางไอ้เนี่ยสุดอะผมไม่รู้นะว่าคนอื่นเป็นไหมแต่ของผมเป็นถ้าเกิดเรากางสุดแบบเนี้ยพอเราวางไปอะหัวเดี๋ยวหัวเขาจะทิ่มลงเว้ยหัวเขาทิ่มลงแล้วไอ้ตรงไส้เขาเนี่ยมันจะหลุด <laughs> ไม่รู้ใครเป็นบ้างนะผมเป็นนะครับโอเควางไว้ก่อนเดี๋ยวผมจะไปแปลงเป็นโหมดหุ่นโหมดคนให้ดูนะครับ อ่ะต่อไปเอ็นยาไรดอนนะครับ มอเตอร์ไซค์เหยี่ยวนะครับใช่เหยี่ยวปะคิดว่าเหยี่ยวปะผมคิดว่าเหยี่ยวนะ ข้างหน้าเขาจะมีเหรียญของ ดอนโมโมทาโร่ใช่ปะชื่อนี้ไหมคิดว่าใช่ต้องใช่แน่ๆ จุดขยับอุ้ยหลุดขออภัย ล้อนะครับจุดขยับเท่มากดูตรงนี้ดีนะดูตรงนี้นะอุ้ยอะไรเลยกันเนี่ยวันนี้ ใส่ไว้เหมือนเดิมก่อน นี่ข้างหลังก็จะเป็นรูปหน้าเหยี่ยวเห็นไหม เท่มากแต่ผมงงที่มันทิ่มลงอ่ะมันเป็นท่อไอเสียไงแล้วมันทิ่มลงมันน่าปรับได้อะไรเงี้ยครับ อ่ะตรงนี้ถ้าเราล้อวิ่งเนี่ยมันจะเด้งได้ เห็นไหมเนี่ย เห็นไหม มันจะเด้งตามนะครับสำหรับตรงนี้นะส่วนตรงนี้นะครับจริงๆเป็นอาร์มมอเตอร์ไซค์เราจะปิดไว้ก็ได้นะถ้าเราไม่มี figure นะครับแต่ว่าถ้าเรามี figure เนี่ยเราก็เปิดไว้แล้วก็เอาตัว figure ของดอนโมโมทาโร่เนี่ยมาวางเล่นนะครับ อีกข้างนึงก็จะดูโล้นๆหน่อยนะ อีกข้างนึงไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แต่ข้างนี้โอเคเท่ดีเดี๋ยวเราไปแปลงร่างเขาเป็น อะไรนะ <laughs> เป็นโหมดคนก่อนปะ เป็นไงบ้างครับสำหรับจูรันทิลาโน่นะครับในโหมดของโหมดคนเนาะก็เท่ไม่เบาเหมือนกันนะครับนี่อ่ะเป็นไงล่ะเห็นเปล่านะครับยืนสองขาได้ผมว่า ไม่ใช่ผมว่าอะไรคือมันมีแรงบันดาลใจมาจากไดจูจินใช่ไหมแต่ว่า ไดจูจินตรงเนี้ยมันจะเป็นหัวช้างใช่ปะครับแล้วก็เป็นดาบเนาะดาบ อะไรสักอย่างจำชื่อไม่ได้มันนานมากแล้วนะ ก็ดู detail เขาโอเคยิ่งตรงหัวนี่ชัดเจนมากนะครับว่าเป็นของไดจูจินนะ แต่เดี๋ยวจูรันทิลาโน่เนี่ยจะมาปรากฏตัวอีกในเซตของ Zenkaiger นะครับที่ผมจะนำมารีวิวในอนาคตนี้นะครับผมป้าเดี๋ยวเราไป แปลงร่างเป็น อะไรนะ ดอนเซนไคโอดีกว่าปะ ครับก็ต่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับดอนเซนไคโอนั่นเองนะครับผมชอบตรงนี้ของเขามากเลยป่ะมันเหมือนเหยี่ยวมันไม่เหมือนนะคือมันคือเลยว่าเหยี่ยวกับไดโนเสาร์มองหน้ากันอยู่นะครับหาเรื่องกันอยู่เนาะแล้วก็ มันก็เป็น dx อะไม่รู้จะอธิบายยังไงนะครับมันเป็น dx ที่ ขยับอะไรมากไม่ได้นะครับแล้วก็สี เรื่องสีเนี่ยผมไม่รู้นะว่า ทำไมสีของโจรันทิราโน่อะมันไม่เท่ากันเว้ยคือบางจุดอะมันเป็นสีแดง แดงอะแต่บางจุดมันเป็นเหมือนสีแดงเลือดหมู นะครับ อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ เพราะว่าผมยังไม่ได้แกะกล่อง เซนไคโอตัวอื่นๆเลยที่มันเป็นกล่องรวมที่ผมซื้อมานะครับสี่ตัวใหญ่4กล่องอะไม่ใช่4กล่องเนี่ยกล่องเดียว4ตัวยังไม่ได้แกะเลยนะครับ เป็นปีแล้วเนี่ย อ่ะจุดขยับของตัวนี้นะครับ ก็มีแขนที่ขยับได้แบบนี้เนาะ ก็ไม่ติดดีไซน์เลยนะครับ หมุนได้รอบทิศนะ แล้วก็ตรงนี้หมุนได้นะครับ ฝั่งของคิราโน่ขยับอะไรไม่ได้เลย ขยับไปข้างหลังก็เหมือนจะติดนะครับ ขาขยับไม่ได้อยู่แล้วนะครับผม ก็ถ้าเราอยากฟังเสียงเนี่ย ผมรู้สึกว่ามันจะมีปุ่มให้จิ้มนะ หาก่อน จิ้มตรงไหนนะ ช่างมันเถอะ หาไม่เจอนะครับ ก็เป็นดอนเซนไคโอเนาะอยู่ใกล้ๆ นี่ข้างหน้าก็จะเป็นไดโนเสาร์กับเหยี่ยวที่บอกนะครับ หมุนให้ดูตืดไม่มี อุ้ย ปิดหัวก็ปิดหัว แอบไว้ ถามว่ามัน balance ไหม ผมรู้สึกว่ามัน ไม่ค่อย balance เท่าไหร่นะ เอาจริงๆอ่ะ เพราะว่า อธิบายยังไงดีอ่ะ <laughs> คือขาอย่างขาสองข้างเนี่ยนะมันก็ไม่เท่ากันนะครับ เห็นปะข้างนี้ใหญ่ข้างนี้เล็กเนาะซีกข้างนึงก็ดูแบบ มีแขนเทอะทะอีกข้างนึงก็เป็นดาบธรรมดานะ แต่ว่ารวมๆแล้วมันก็โอเค สวยดีนะครับ แปลกใหม่ดีนะครับผม ก็จบลงแล้วนะครับสำหรับการรีวิวหุ่น dx DonZenkaiOh จาก Zenkaiger หรือ Donbrother ก็ไม่รู้นะครับผมแต่ผมลืมบอกไปอย่างหนึ่งว่ากล่องนะครับ ตัวกล่องเขาเนี่ย แพ็กเกจ มันจะแตกต่างออกไปจาก dx รุ่นเก่าๆนะครับ มันจะเป็นเหมือนกับ dx ก่อนหน้าเขาไม่นานก็คือของเล่นจาก Zenkaiger นะครับ เพราะว่า กระดาษเนี่ยมันเป็นเหมือนกระดาษบาง เป็นเหมือนกระดาษบางและเมื่อก่อนมันจะเป็นเหมือนกระดาษลังอ่ะอันนั้นน่ะแข็งแรงนะครับ แต่ว่าอันเนี้ยถ้าใครเป็นสายเก็บกล่องก็อาจจะต้องระวังหน่อยนะกันนะครับ โอเค วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ Don Zenkaiger นะครับ ถ้าเกิดว่าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับที่ใครที่เข้ามาดูนะครับ และยังไม่ได้กดติดตามช่อง This_is_a_toy เอาไว้นะ ลงไปกดติดตามช่อง This_is_a_toy ไว้ด้วยนะครับ ผมมีของเล่นมารีวิวให้ท่านดูเรื่อยๆอยู่แล้วครับ วันนี้ต้องไปแล้วครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ